สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะครับเฮ้ยมันมีระดับง่ายยากคือว่า ก็คือว่ามัน เกมมันไม่ได้นานใช่ปะ สั้นๆเทมด้วยเหรอ เฮ้ยถ้าอย่างนี้ต้อง medium แล้วโอ้โหจะมาลงมาเล่นอะไร easy มา loading เอ้ยเอาเร็ว อะไรปะเนี่ยนะ <coughs> เฮ้ยฝนมันก็ยังตกแรง อุ้ยเอาจัดแป๊บนึงนะ เฮ้ย เมาส์เร็วไปปะเอาแล้วเอาเดี๋ยวโอเคอยู่นู่นบ้านอยู่นู่นแป๊บนึงนะเมาส์มันเร็วไปป่าวะ ต้องอย่างนี้ดิ วิ่งได้ป่ะวิ่งไม่ได้ <coughs> แบตเตอรี่ต่ำอ๋อก็คือว่าฝนมันตกลงมาหนักใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็ต้องหาที่หลบฝนเออว่ะสมเหตุสมผล แต่ว่ามันต้องเข้าไปในบ้านเหรอ แป๊บนึงนะโอเคตรงนี้มันเป็นฝนโอ้โหฝนตกหนักมากเลยเนี่ยแสดงว่าคุณยายนี่ต้องอยู่ข้างในใช่ไหม แล้วคือมาโอ้โหเดี๋ยวทางเข้ามันแบบมันโล่งโจ้งเลยว่ะ เฮ้ยกดซูม อ๋อนี่คลิกซ้ายใช่ปะหรือว่าลูกกิ้งวะ โอ้เชิด นี่มันมีบ้านอยู่ในป่าด้วยเหรอเนี่ย เราเข้าไปดูหน่อยแล้วเฮ้ย อะไรมาถึงก็เอาแล้วเหรอวะเนี่ย ฮะอันนี้คือเมื่อกี้ยายเหรอ ฮะ <laughs> วิขวดหล่นปล่อยไก่ไปทีนึงอะไรวะเนี่ย โอ้ชิตปวดหัวเป็นบ้าเลยแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเอ้ยอันนี้ เอาเร็วอุ้ยลิ้นเก๊ะไว้อะไรนะเรียกว่าอะไรนะลิ้นชักเฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรอยู่ข้างใน เอ้ย อันนี้คืออะไรอะกด ultimate คืออะไรวะเนี่ย ย่อเล็กอ่ะย่อสั้นๆใช่ไหม มีย่อสั้นย่อสั้นว่ะ มา ลูกบอล แล้วไงกดตัว G โยนโอเค อันนี้เป็นโน้ตโอ้ยาวมากเลยนะโน้ตอันนี้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ตื่นหรือยังเนี่ยฮะ ก็น่าจะฝันดีเลยแหละ แต่ว่าขอโทษจริงนะที่ทำให้ต้องเธอต้องให้นายต้องอยู่คนเดียวน่ะแต่ว่าที่บ้านมันก็มีงานให้ทำมาเยอะแยะเลยแต่ว่าฉันก็ยังไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับที่นี่เท่าไหร่นะก็มีความกังวล แต่ก็คงจะไม่มีอะไรที่มันสยองขวัญใช่ไหมหรือว่ามีสิ่งที่น่ากลัวแต่ฉันขอบอกสักอย่างหนึ่งนะก็คือว่าฝันว่า มีแขกแบบอ๋อเข้ามาเหรอฝันว่ามีแขกเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> แต่ว่าที่ฉันตื่นขึ้นมาก็เพราะว่าฉันหิวมากแล้วก็แสงมันก็เริ่มเข้ามาที่ทางหน้าต่างใช่ไหมแสงมันเริ่มเข้ามาทางหน้าต่างฉันทำอาหารฉันทำซุปแต่ฉันก็รู้นะว่า นายจะกลัวฉันแต่ว่าเหมือนที่คุณยายทำที่มันความรู้สึกต่อหลานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ คืออะไรวะเนี่ย คืออันนี้คุณยายเขาเขียนโน้ตไว้ให้เหรอ อ่านกระตุกกระตักหน่อยนะ ร้องลั่นว่า <laughs> น้องตีก็พูดเกินไปอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยไม่ ที่หลบเหรอเนี่ยโอ้ชิต เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ยังไม่ทันเล่นเลย เอากันแล้ว นะ ยังไม่ทันเล่นเลยอะ คือไง คือ ค่อยๆ ผ่อนคลาย นะ ทุกอย่างคือ มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะอย่าเพิ่งไปกลัวมันเยอะ ถ้ายิ่งกลัวมันยิ่งแบบไปได้ใจไง นะ ยิ่งกลัว ยิ่งได้ใจ แต่คืองี้คุณยายคือคุณ อันนี้อะไรวะเนี่ยก้อนหิน เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือให้ผมทำอะไรครับเนี่ยโยนเหรอโยนเปิดประตูปะ เอาแล้ว มาปะวะ มาปะวะ วีอันนี้น่ากลัวเนี่ยปิดไฟ เดี๋ยวนะ คือโยนหินไปแล้วโยนหินถามทางไปแล้วแต่ว่าไม่ออกมา หรือควรที่จะเข้าตู้ไว้นั่นวะ ไอ้ตู้เล็กอะใช่ปะ หยิบหินอีกรอบนึงได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย เอาดีแล้วคือเมื่อกี้พี่ทำยังไงให้เขามันออกมาวะเนี่ยไม่กล้าเดินเลยว่ะเกมอะไรวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือน้ำจิ้มใส่เราใช่ไหมแต่รอบนี้คือไม่มาแล้วเหรอ มีอะไรวะ หรือว่ากดเริ่มใหม่ดีวะเอ้ยนี่ไง อ๋ออันนี้นี่เองโอ้โหเฮ้ย ไม่มีใครรู้ได้จนพี่รู้เองอันนี้พี่รู้เอง ทำไงวะ อ๋อนี่ไง เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ดูก่อนดูก่อน ดูด้วยดูด้วยดูด้วยของจริง ของจริงปูล่า โธ่เกมเด็ก นะ เดี๋ยวเกมเด็กเฮ้ยเดี๋ยว มันมีการบั๊กเกิดขึ้น เอาแล้วเข้ามาในห้องนี้คือ เฮ้ยคุณยายเขาก็ไม่รู้นะว่าเรา อยู่ห้องตรงไหนอะนะ กล่องนี้มีอะไรไหม ไม่มีว่ะ ต้องสายต้องเปิดห้องออกไปแล้วมั้งเนี่ยใช่ปะ ดูทรงละ ดูทรงแล้วต้องเปิดห้องออกไปแล้ว แต่ว่าเงายายแกคือแบบมันไม่นี่เลยว่ะ เฮ้ยประตูล็อกต้องหากุญแจก่อน คือตอนนี้เสียงเดินอะไม่รู้เว้ยว่าแบบ เดิน แต่เหมือนมีคนยืนข้างนอกเลยเนาะอันเนี้ย เงาเนี้ย แต่ไม่มีว่ะ หูยรอยเลือดว่ะเอาเดี๋ยวหมอนเอามาทำไมเนี่ย เฮ้ย มีบ้ามีคนยืนบ้าไม่มีเนาะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนของอะไรเหรอ พี่อาจจะกากใช่ปะ แป๊บนึงนะทำไมมัน เฮ้ย เอ้ยอันนี้เปิดได้อันนี้เปิดได้ แต่เสียงเหมือนอยู่ข้างล่างเลยปะ เฮ้ยไม่เสียงเหมือนอยู่ข้างบนคือคุณงี้คุณยายคือคุณคุณจะเดินอะไรของคุณอะ หุย ชั้นลอยว่ะ หุยโบกปูนเหรอไม่ใช่ อันนี้อะไรอะ ตุ๊กตาว่ะ เฮ้ย ห้องนี้คือได้ว่ะ ห้องนี้คือได้ว่ะ โดนกับดักชิบหายแล้ว มาว่ะ เมื่อกี้คือเดินเดินโดนกับดักนะ ติดแท็บ นะครับน่าจะมาปะ เฮ้ยอยู่ข้างหน้าปะเนี่ย แต่ตอนเนี้ย คือจะเอาไงกันไอ้นี่ดีวะเนี้ยออกอะนะ คือเล่นเกมอ่ะไม่ต้องกลัว นะ คือเขาก็หลอกเราได้แค่ เขาก็หลอกเราได้แค่นั้นแหละ แต่เขาไม่ได้ใจเราหรอกจริง หลอกเราได้แค่กายเขาไม่ได้ใจเราทั้งนั้นน่ะ ไอ้หน้าจอที่มันเป็นเกลื่อนนี่คือว่ามันบ่งบอกอะไรวะเนี่ย คือมันมีกับดักอยู่เว้ย ต้องกระโดดข้ามปะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยอุ้ยรอดรอบนี้รอด เอาจัด เฮ้ยแล้วกับดักเราไม่เห็นด้วยนะเนี่ย ใครยืนอะ อะไรอะใครยืนอะเอ้ย อุ้ย อุ้ยอันนั้น อุ้ยอันนั้นห้อง คุณยายแกรนนี่ นะ พี่เล่นให้ดู แต่ตอนเนี้ย อุ้ยห้องน้ำว่ะ เฮ้ยห้องน้ำสิ่งวิไลมากเลยว่ะ ไม่เมฆคิดด้วยเหรอเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันรู้สึกฟีลกู๊ดมากเลยตอนนี้ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ชิตอันนั้นอะไรวะหน้า หยิบได้ปะ เฮ้ยมันคอห่าน โอ้โหเฮ้ยอ้วกแตก อะไรอ่ะ โอ้โห จบแล้วไส้อั่ว เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปไม่ได้ว่ะ <coughs> เหมือนว่าคุณยายแกเขาจะอยู่ข้าง เสียงแมวครับเมื่อกี้ <laughs> นะ นบไอควันเฮ้ย ได้เห็นตนแล้ว เฮ้ยไปว่ะ สาลบ นะ ทุกปัญหามันยังมีทางออกเสมอนะ ไม่ว่าเราจะถูกขังในไหนหรือว่าในห้องอะไร มันก็ยังสามารถที่จะหลุดออกมาได้เสมอ นะครับ แล้วเราหยิบแป๊บมาจังหวะนี้ ไงต่อไปเนี่ย หยิบแป๊บฟาดอะไรวะ นะ เฮ้ยแล้วคือออกไงอะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ว่ะอ๋อเอาแป๊บ ไอ้หยัง เดี๋ยวนะไปทำไมเนี่ย อ๋อนี่ไง โอเคกดตัว E ถืออาวุธได้ปะรอบนี้ เดี๋ยว พอเก็บไฟฉายคือไฟดับว่างั้นคือเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วนะ คือเมื่อกี้ดีมากเลยนะ ไม่น่าหยิบไฟฉายเลยว่ะ เอาแล้วตัวนี้มีกระดักไหมเอ่ยไม่น่ามีเนาะ คุณยายก็ยืนเดินข้างบนอีกแล้วว่ะ มันต้องโยนน่ะถ้าไม่โยนมัน อุ้ยตู้เสื้อผ้าคือไม่มีเสื้อเลย นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย วันนี้เราได้อะไรบ้างอะจากการเล่นเกมอุ้ยคันโยก คันโยกคันโยก เฮ้ยข้างนอกว่ะ เอาละเว้ยเอาละว่ะ เอางี้ก็หลุดแล้วดิ ใช่ปะ เฮ้ยมี อ๋อคุณยายเขาอยู่นู่น เอ้ย หวานเจี๊ยบบานเจี๊ยบบานเย เดินทิ้งจ่อมแจ่มเลยว่ะน้ำ คือบ้านใหญ่มากเลยนะ บ้านใหญ่จัด แต่ก่อนอื่นเลยคือผ่านไงวะเนี่ย ฮะ อุ้ยประตูกรงว่ะ เดี๋ยวนะมันดูเหมือนว่าประตูมันจะ ถูกล็อกด้วย ไฟฟ้าสถิต นะถ้าเกิดเข้าไปนี่ อาจจะโดนช็อตได้ นั่นสิเราจะเข้ายังไงล่ะลงไหม ลงนะ เย่เย่ออกมาแล้ว <laughs> มีระเบียงด้วยนะบ้านนี้มีระเบียงด้วยเหรอ แต่ว่าตอนเนี้ยทำไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย อันนี้ห้องเชือดเหรอเนี่ย เฮ้ยเรามาอุ้ยมีกับดักด้วย ตอนนี้ เฮ้ย ติดอะไรติดอะไร เอาดีมาเลยมาเลย โอ้ชีดชีด โอ้เตะ เตะยับ ห้องเดิม อยู่ในกรงผมอยู่ในกรงครับผมอยู่ในกรงครับโหล ถูกปิดไม่ได้ กลับเข้ากรง อะไรวะ จะรอดอยู่แล้วกลับเข้ากรงเฉยเอาใจช่วยพี่ด้วยนะขอร้อง พี่ไม่ไหวแล้วว่ะ คือเกมมันหลอนมากเลยอะ คุณยายเขาตึงเกิน วิอันนี้ลงสับเหรอวิอันนี้มันนี่ไงไอ เขาเรียกว่ากิโยตินปะ ใช่ปะกิโยติน อันนี้ watermelon เอาไปทำไมวะ มันมาเร็ว มา step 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 มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับพึบ โอ้ย ยังเอา อย่านะยาย ตีนะ ยาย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  อันนี้คือท่าเดินยายเหรอ ไงครับยายไงครับ โอ้โหนี่เดินสั่นมาเลยเดินสั่นมาเลยโอ้โหเฮ้ย พี่ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเฮ้ยไม่เท่าไหร่เลย นะประตูนี้เปิดได้ ประตูนี้เปิดได้โอเค ยายา ตรงไหนวะ มา มันมา ต้องตี เขาไม่ใช่ยายแท้ๆของเราเราไม่ต้องไปเกรงใจเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ยังคงเอาแป๊บไปด้วย เมื่อกี้คือพี่ โอ้เชิด เกมนี้มันเล่นกับจิตใจเราเกินไปว่ะ นะ ซึ่งจิตใจพี่มันบอบบางซะเหลือเกิน กูวิ่งไม่ออก วิ่งไม่ออก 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 จะตายหาแล้ว เข้าแล้วจ้า เข้าแล้วจ้าคุณยาย ผม กูบวช ยาย ยาย ขอละยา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 ยยาย ยาย มึงตามไปทำไมเนี่ยอย่าได้ตามอย่าได้เจออย่าได้เจอดึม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 เอายังไงเอาเอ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  เอายังไงครับยังไงครับยังไงครับอย่างนี้ถ้าผมเดินอย่างนี้คือผ่านนะบอกเลยนะถ้าให้ผมเดินอย่างเงี้ยผ่านนะครับนะ คุณให้ผมเดินอย่างนี้ผ่านนะครับผมบอกเลยนะครับ ฟึบดู step ด้วย ดู step ด้วยครับโอ้โหถ้าคุณผมขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยกู อะดึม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 อะดึมดึมดึมอะดึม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  ปึ๊บปึ๊บ step นี้ได้แต่ใดมาได้แต่ใดมาไม่รู้แต่ว่าคือตอนนี้คือเหนื่อยมากคือนะแล้วก็กลัวด้วย <laughs> มันอยู่ข้างหลังกู แม่งเกมหา กูตาย กูเรียบ ก็ จบกันไปที่แล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะ รอดจากบ้านนี้ไปได้นะครับ พี่ไม่สามารถที่จะเล่นจบได้เพราะว่า เล่นไปไงก็ตายอยู่ดี เฮ้ยทำไมมันเล่นไม่ได้วะคือมันแบบอะไรอะ ไอจังหวะที่ออกไปคือออกมา3รอบเลยนะไอหน้าประตูอะ คือปกติเล่นเกมอะไรแล้วแต่คือจะพยายามเล่นให้จบเลยไหมแต่อันเนี้ย เล่นต่อไม่ได้ <laughs> คือตัวมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะเห็นปะ เห็นปะ แบบไอ้พวกเกมที่มันแบบว่าไอ้ ผีอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้มันไล่ล่าแล้วแบบมันน่ากลัวไงไม่รู้ว่า เป็นเกมไหม <laughs> ไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้ว